นายอัษฎางค์ยมนาคอินฟลูเอนเซอร์การเมืองโพสต์ข้อความระบุว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่เข้าใจทำไมกลายเป็นศัตรูกับเพื่อไทย อัษฎางค์ยมนาคมีคำตอบให้ ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนแปลงจากพันธมิตรเป็นคู่ขัดแย้งในทางการเมืองปัจจุบันด้วยหลายปัจจัยทั้งในเชิงอุดมการณ์นโยบายและกลยุทธ์ทางการเมืองสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความขัดแย้งสามารถสรุปได้ดังนี้ 1. ความแตกต่างด้านอุดมการณ์และเป้าหมายทางการเมืองพรรคก้าวไกลมีอุดมการณ์ที่ชัดเจนในการผลักดันความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเช่นการปฏิรูปสถาบันหลักของประเทศรวมถึงกฎหมายมาตรา 112 การปฏิรูปกองทัพและการลดอำนาจกลุ่มชนชั้นนำเน้นสร้างความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและรุนแรงในโครงสร้างอำนาจเดิมเพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำพรรคเพื่อไทยแม้จะมีภาพลักษณ์ที่เน้นประชาธิปไตยแต่เป้าหมายหลักมุ่งเน้นการรักษาฐานเสียงและบริหารจัดการเศรษฐกิจเน้นการปรับตัวเพื่อรักษาอำนาจในระบบและหลีกเลี่ยงการปะทะกับชนชั้นนำและโครงสร้างอำนาจเดิมในระดับที่รุนแรงความแตกต่างในระดับนี้ทำให้พรรคเพื่อไทยมองพรรคก้าวไกลว่าก้าวร้าวและมีแนวทางที่อาจก่อให้เกิดความไม่มั่นคงขณะที่พรรคก้าวไกลมองพรรคเพื่อไทยว่าอนุรักษ์นิยมมากเกินไปและไม่กล้าผลักดันการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง 2. การจัดตั้งรัฐบาลและผลประโยชน์ทางการเมืองหลังการเลือกตั้งปี 2566 พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยจับมือกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลร่วมโดยพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยตัดสินใจถอนตัวจากพันธมิตรเนื่องจากความขัดแย้งเกี่ยวกับนโยบายการแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 และการไม่ได้รับการสนับสนุนจากสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยหันไปร่วมมือกับพรรคการเมืองอื่นรวมถึงพรรคที่เคยเป็นฝ่ายตรงข้ามเช่นพรรคพลังประชารัฐเพื่อตั้งรัฐบาลใหม่นำไปสู่การถูกมองว่าทรยศต่ออุดมการณ์ประชาธิปไตยและการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์นี้ทำให้ฐานเสียงของพรรคก้าวไกลมองพรรคเพื่อไทยว่าเป็นศัตรูทางอุดมการณ์เพราะเลือกที่จะประนีประนอมกับอำนาจเดิมแทนที่จะสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง 3. การแข่งขันฐานเสียงและการแย่งชิงบทบาทผู้นำประชาธิปไตยทั้งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยต่างแย่งชิงการเป็นตัวแทนของฝ่ายประชาธิปไตยในสังคมไทยพรรคก้าวไกลสร้างฐานเสียงใหม่ในกลุ่มคนรุ่นใหม่และผู้ที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างแท้จริง พรรคเพื่อไทยยังคงมีฐานเสียงที่เหนียวแน่นในกลุ่มชนชั้นรากหญ้าและผู้สูงอายุในชนบท แต่ความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ลดลง ความขัดแย้งในเชิงนโยบายและแนวทางการเมืองจึงนำไปสู่การแข่งขันที่รุนแรงระหว่างสองพรรค 4. ความไม่ไว้วางใจและการสร้างภาพลักษณ์ในสื่อ ฐานเสียงของพรรคก้าวไกลมองว่าพรรคเพื่อไทยเลือกประนีประนอมกับระบอบอำนาจเก่าและทรยศต่อประชาชนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง พรรคเพื่อไทยและผู้สนับสนุนมองว่าพรรคก้าวไกลมีแนวทางที่เสี่ยงต่อความมั่นคงของประเทศและใช้นโยบายที่อาจขัดแย้งกับสถาบันหลักของชาติ สื่อสังคมออนไลน์มีบทบาทสำคัญในการขยายความขัดแย้งระหว่างทั้งสองพรรคโดยการสร้างวาทกรรมที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายมองกันเป็นศัตรู 5. การเปลี่ยนแปลงในกลยุทธ์ของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเคยถูกมองว่าเป็นพรรคที่ท้าทายโครงสร้างอำนาจเดิมในยุครัฐบาลทักษิณ แต่ในปัจจุบันพรรคเพื่อไทยเลือกที่จะประนีประนอมและเข้าร่วมกับพรรคที่เป็นตัวแทนของระบอบอำนาจเก่าเช่นพรรคพลังประชารัฐ การตัดสินใจนี้ถูกมองว่าเป็นการรักษาอำนาจทางการเมืองในระยะสั้น แต่กลับทำลายภาพลักษณ์ในระยะยาวโดยเฉพาะในสายตาผู้สนับสนุนประชาธิปไตย ข้อสรุปความสัมพันธ์ระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนแปลงจากพันธมิตรเป็นศัตรูเนื่องจากความแตกต่างในอุดมการณ์นโยบายและผลประโยชน์ทางการเมือง การแข่งขันเพื่อเป็นผู้นำในกลุ่มประชาธิปไตยยิ่งทำให้ความขัดแย้งทวีความรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพรรคเพื่อไทยเลือกเส้นทางที่ฐานเสียงของพรรคก้าวไกลมองว่าเป็นการทรยศต่ออุดมการณ์ประชาธิปไตย ในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างสองพรรคนี้จะยังคงถูกกำหนดโดยปัจจัยเหล่านี้และอาจขึ้นอยู่กับวิธีที่ทั้งสองพรรคปรับตัวเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในระยะยาวครับ